วิธีกระชากความกลัวในการลงทุนทรัพย์บังคับคดีนะคะ ถ้าคุณบอกว่าใจก็อยากลงทุนนะ แต่กลัวครูกลัวว่าจะมีปัญหาตามมาวันนี้ครูจะให้วิธีค่ะ อันดับที่หนึ่งเลยค่ะ คือคุณต้องเข้าใจกฎกติกาของการลงทุนทรัพย์บังคับคดีก่อน ส่วนใหญ่ปัญหาที่ตามมาในการลงทุนทรัพย์ประมูลกรมบังคับคดี คือเราไม่รู้กฎกติกาค่ะ ไม่รู้ว่าขอบเขตความรับผิดชอบของเรามีอยู่ตรงไหน เราก็เลยไม่สามารถลงทุนได้ค่ะอันดับที่สองค่ะ สิ่งหนึ่งเลยค่ะของการประมูลมันคือความตื่นเต้นค่ะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ทลายความกลัวคุณได้ง่าย ๆ ค่ะ คือขอให้คุณลองไปดูการประมูลบ่อยๆก่อน ก่อนที่คุณจะไปประมูลจริง คุณสามารถดูการประมูลได้จากออนไลน์ คือการถ่ายทอดสดบังคับคดีนะคะ หรืออีกอันหนึ่งก็คือไปดูสนามจริงเลย ไปลองนั่งในบรรยากาศนั้นว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อให้ความกลัวของคุณลดลง สรุปนะคะ การกระชากความกลัวมันไม่ยากเลยค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ คุณควรที่จะศึกษาหาความรู้เข้าใจกฎกติกาของการลงทุนทรัพย์บังคับคดีก่อนง่าย ๆ เลยนะ คือคุณอ่านให้ละเอียดในประกาศทุกตัวอักษรค่ะ ก่อนทำความเข้าใจให้เรียบร้อยก่อนตัดสินใจลงทุน และอีกอันหนึ่งค่ะที่สามารถทำได้ง่าย ๆ เลย เพื่อให้ความกลัวของคุณลดลงในตอนประมูล ก็คือการไปสัมผัสบรรยากาศจริง ก่อนที่คุณจะไปประมูลจริงค่ะ ถ้าใครอยากเริ่มต้นลงทุนทรัพย์บังคับคดีแล้วนะคะครูฝนเองก็มีคอร์สค่ะ ทั้งมือใหม่และสำหรับมืออาชีพ สนใจติดต่อที่ LINE at S I T U M F O N ได้เลยนะคะครูฝนมีคอร์สหลากหลายรูปแบบที่จะเหมาะสมกับพวกคุณ แต่ละคอร์สมีเนื้อหาแตกต่างกัน และสามารถสร้างผลลัพธ์ที่สามารถประมูลลงทุนทรัพย์ได้เช่นกันค่ะ